สวัสดีครับ MU NINE Channel นะครับ ลุงพลป้าแตนก็มาส่ง FC นะครับ กลับแล้วนะครับ ก็ได้แวะมาเที่ยวนะครับ รถสวยนะครับลุง
สวย
สวยสวย
มีสักคันก็ดีลุงวันนี้
นี่นะครับ ลุงสวัสดีครับ
ถ่ายข้างหลังก็ถ่ายแล้ว
ข้างหลังเก่า
ลุงจิมไปซื้อได้ไงรถสี่แสน
อันไหนครับ
ขับวิ่งไม่ถึงร้อย
อืม
เออแปดสิบวิ่งไม่ทันเพื่อน <laughs> หาย
นี่ก็ดาวสองหมื่น
อ๋อเราสองหมื่น
เหรอ ส่งเท่าไหร่ครับ
ส่งเดือนละสองหมื่น
อืมร้านงามเหรอ
น่าจะน่าจะเจ็ดปีได้มั้ง
รุ่นไหนเอาเดินไปดูก่อน
ไหนนะลุง
นี่ครับ ดาวสองหมื่นนะครับ รถตู้คันนี้ คอมมูเตอร์อ๋อเป็นคอมมูเตอร์รุ่นใหม่นะครับ
อืมรุ่นใหม่จ่าเอ็มนี่นะคะจ่าเอ็มนะคะ
สวัสดีครับพี่แอนครับ
เนี่ยจ่าเอ็มยังบอกว่ารุ่นใหม่สวัสดีค่ะ
ป้ายแดงป้ายแดง
ใบแดงด้วย
คอมมูเตอร์
รอดูป้าขายของอยู่ว่างั้นโอเค
แต่ค่าที่ใช้ผมว่าโอเคนะ
มันเป็นคอมพิวเตอร์มีสองรุ่นมี
ค่ะ
มันก็โอ
ราคาต่ำ
อืมตัวนี้ตัวล่าสุดนะ
เคนะ
ใช่ตัวนี้ล่าสุดนะคันนี้
อืม
อย่าลืมนะสี่ห้าสองค่ะ
อ๋อสี่ห้าสองนึกว่ามาจากไหนสี่ห้าสองตรงนี้นี่เองตกไปยืนป้ายนะคะสี่ห้าสองค่ะป้ายทะเบียนสี่ห้าสองว่างั้น ไม่นานค่ะลุงได้แน่ FC บอก
ลุงเลงไว้แล้ว
เก็บตังค์ก่อน เก็บตังค์ก่อนนะ
ลุงเลงไว้แล้วนะครับ
ขายเดี๋ยวขายภาพไปเรื่อยๆวันนี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ
รักนะ รักทุกคน รักยูทูบเบอร์ทุกคน รักช่องป้าแตนแฟมิลี่คุณเมเดสตาลีค่ะ เอ็ม Channel
ครับ มาเที่ยวอีกนะครับ
โอเคอย่ามาค่ะอุ้ยเยอะแยะเลยช่วยแถม
ไปแล้วนะครับ FC จากสระแก้ว นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ FC มาแต่เช้าเลยนะครับ ลุงก็มาต้อนรับนะครับ
ไปให้หลายคน กับรถไถนารถไถนา
เนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รถไถก็อยากได้แต่เองจะไปไถตอนไหน
เลือกตั้ง
ถูกใจ
เทศบาลนะคะ
เอารถไถนาอยากได้รถไถนาด้วยเอาไปไถนาว่างั้น
ลุงไม่ตอบครับผมลุงเงียบอย่างเดียว
ผมว่าลุงชอบนะ
ลุงชอบใช่ไหม
พ่อลุงพ่อรถตู้
อืม
ผมว่าคือเนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้หลายอย่างอืม
ใช่ลุงบอกว่า ไปก็ไปเที่ยวกันก็ได้หลายคนไป
ใช่ใช่
เพราะว่าเรามากันอย่างเงี้ย ก็ผลัดกันขับได้ เพราะว่ามันหลายคนนี่จะไม่เหนื่อย แล้วก็
ใช่
ไปทีก็เป็นสิบใช่ไหม
ใช่
ลุงก็เลยว่ากำลังคิดนี่คิดไม่ใช่คิดเผื่อตัวเองนะเนี่ยลุงอะคิดเผื่อคนอื่นไปด้วย
ค่ะ
ก็ถ้าเป็นอะไรนะรถอะไรนะที่เขารู้ๆหน่อยก็ไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่ามันนั่งได้นิดเดียว
ฟอร์จูเนอร์พวก
อืม
ใช่
ใช่ค่ะ
พวกมิวเซเว่นนั่งได้น้อยนะ
อย่างนั้นใช่ลุงไม่ลุงไม่สนเลยนั่นน่ะ
พวกนั้นมันก็ล้านอยู่นะ
เออ
ล้าน up ครับ
เอออัน
ร้านเหมือนกันแต่ว่าแต่ลุง
ล้านล้านสอง
ลุงน่ะบอกว่า
อืม
ถ้าหากว่าเป็นแบบฟอร์จูเนอร์อะไรพวกนี้เป็นร้านเหมือนกันเพียงแต่ว่าคนนั่งน้อยลุงบอก
เอารถตู้ดีกว่าใช่ไหม
ไม่มองเลย เอารถตู้ดีกว่า
อืมแต่ตู้ก็
อืม
เพราะไปกันได้หลายคนสนุก
ลุงก็มองรถตู้อยู่
ใช่
อ่า เห็นไหมคะ
ว่างั้น
เพราะว่าเราไปกันหลายคนบางทีมันขับมันเหนื่อย
ใช่ใช่มันขับมันเหนื่อย
แต่ถ้าเป็นรถตู้มันผลัดกันได้
ดีค่ะพี่
อืม
N E T S
ก็วางไว้แล้วก็รถไถนา มีสองอย่างลุงไม่เคยทิ้งรถไถนาเนี่ย
คูโบ คูโบต้านะครับ
คูโบตงคูโบต้าหรือว่าอะไรรถไถนาเนี่ย หรือยี่ห้ออื่นนั่นแหละ
อืม
รถไถนา
ครับผม
เดี๋ยวไปปรับปรับนาอะไรของแกไถนาดำนาว่างั้น
อืม
แต่ว่าปีนี้ยูทูบเบอร์จะไปดำนาด้วยหรือเปล่า
ไปครับ
ไปค่ะ
ฮะ ใครปากกล้าเขาเรียกว่าหักหัวกล้าข้าข้าวไม่ขึ้นเลยนะ
ดำมาแล้วค่ะป้าดำมาแล้ว
ฮะ ฮะ แอนอาจจะดำมาแล้ว
นี่
คนอื่นไม่ดำหรือเปล่าเนี่ย
ดำจนเล็บอย่างนี้เลยค่ะเนี่ย
หมวดปาล์มต้องไปดำนะครับหมวดปาล์ม
ลุงดำนาไวมาก
ชอบค่ะ ชอบ
นะ
ชอบมากเลยป้าช่วงช่วงที่แบบ
ถ้าใครดำไม่เป็นก็เป็นคนไถนาแล้วกันนะคะรถไถ
ถ้า ถ้าเราไถแบบดินที่แบบมันดีอ่ะมันเร็วจริง
เร็ว
ยิ่งถ้าได้ดินที่แบบแบบมันร่วนอ่ะน้องน้องพี่เน่งน่ะ
ก็รีบตีเลยนะ
มันอย่างเงี้ยจุ๊บจุ๊บ
เอารถทัวร์เลยป้าว่ากันจะได้ไป
โอ้โหแบบสนุก
โอ้โหเอาที่
เดี๋ยวปีนี้เราจะไปดำนากับป้าแตนนะคะปีนี้นะคะ
ต้องหาคนขับแล้วมาไปฝึกทำใบขับขี่ใช่ไหมรถทัวร์ใหญ่มันน่ากลัวนะ
เพราะว่าอยู่ที่บ้านเราไม่เคยดำนานานเนี้ย
นี่นะครับบรรยากาศ ต่อยดีครับ
สวัสดีครับผม
เป็นแต่เด็กเหนือ
อ่าต่อยหมอหนุ่ม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นแต่เด็กเหนือ
มาแต่เช้านะหมอหนุ่ม
วันนี้ตื่นเช้าหน่อยคืนนอนดึก
เด็กทำงานในเมืองอะ
เอ้ยนอนตื่นแต่เช้า
อันนี้กลับบ้านกี่โมงสายๆเหรอ
ไม่แต่ตอนแต่ตอนเด็กๆอะไปทำ
ครับ
ย่าไปทำ
สาย
นี่บอกว่าขอสักสองสามคลิปก่อนครับ
เพราะพ่อแม่พาเราไป ที่นา ไปกินข้าวกับยำแตงโม
อ๋อพี่หนึ่งจะไปเลือกตั้งใช่ไหมครับ
ผมเลือกตั้งครับ
เลือกตั้ง
อืม
ผมเดี๋ยว
เขาไม่เลือกไม่ได้นะ
กล้วย กับ
เขาไม่เลือกไม่ได้นะคนนี้น่ะ
เดี๋ยวไม่ได้
เดี๋ยวโดนตีตูด
ย่าไปกินไหมยำแตงโม
ไม่กลับไม่ได้
ยำแตงโมที่เขาใส่อันเนี้ย
อืม อีกสักหน่อยเนาะพี่เน่งก็จะไป
เดี๋ยว จะไม่เลียว เดี๋ยวเราจะไม่เลียว
ใช้สิทธิ์นะครับ
ประมาณเนี่ยชั่วโมงหนึ่ง
แล้วก็ขูดขูด
ไป
ที่ไหนครับพี่
แล้วก็ใส่พริกตำลงไป
อำนาจเจริญ
อ๋อ ไม่ไกลไม่ไกล
ใกล้อำนาจเจริญแป๊บ
กินข้าวกับแตงโมนะ
ครับ
เดียว เขาก็เลือกตั้งเหมือนเราก่อนใช่ไหมบ่ายสามเหมือนเดิมใช่ไหม
ยำแตงโมอ่ะเหมือน ตำแตงโมน่ะ
ถึงไป
ไม่ไม่เห็นประกาศเมื่อกี้บอกถึงสิบเจ็ดเลยนะ
เป็นห้าโมง
นั่นนี่
ห้าโมง
โอ้ไม่ไม่
ใช่
เลยเหรอเขาเปลี่ยนแล้ว
ครั้งครั้งก่อนที่เขาเลือกตั้งก็
น่าน่าจะเปลี่ยนครับ
ห้าโมง
ผมฟังประกาศเนี่ย
อันนี้ก็เป็นย่านะคะอะสวัสดีค่ะ FC ร้อยกว่า
ครั้งก่อนที่เลือกตั้ง ที่เรากลับมาเกือบไม่ทัน
ครับน่า
ท่าน
บอกโอ้ไม่ทันแล้ว
จะเป็นประกาศกฎหมายใหม่นะ
ห้าโมงเย็น
อ๋อให้ขยายเวลา
ห้าโมงเย็น
ขยายเวลาคนที่มา
น้องแอนชอบชุด
ก็ดีแล้วครับ
แบบแบบมาไกลหน่อยรีบหน่อย
ใช่ครับใช่
แต่ว่า
อะไรอย่างนี้
ใช่
น้องแอนขอลดหุ่นอีกนิดหนึ่งนะคะ
ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นนะครับ
ถึงห้าโมงเย็นโอเค แล้วก็ห้าโมงเย็นเราค่อยไป
แต่ว่าแต่ว่าคนนี้ก็จะใส่สวย
กากบาท
แต่ว่าน้องแอนต้องลดอีกนิดหนึ่งนะคะ
ไอ้ซีบอกว่าขายผ้า
หาลุงหาลุงก่อนนี่ครับ ลุงก็นั่ง
แต่โปรโมทให้เจ้า
ป้าขายผ้าต่อ
แล้วก็ขายส่วนมากใช่ไหมแต่บ้านเราจะมีแต่สีส้มฮะเออเอาลุงลุงเรียกเอากล้องทำไมอะ
ลุงอยากคุยครับ
ลุงเรียกเอากล้องแล้วนะคะตอนนี้
เดี๋ยวคุยแต่เช้า
ลุงจะคุยกับ FC นะคะตอนนี้
ลุงไฟป้าคุยกาแฟเอาชงกาแฟ
จ้าจ้าห่างตรงนี้หน่อยเนาะ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแปดวันนี้ลุงก็จะมาเป็นพิธีกรเองกันก็จะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงรอกาแฟนะคะ แล้วพี่พี่หนุ่มดื่มกาแฟหรือยังคะ
อ๋อดื่มตั้งแต่เที่ยงคืนคืนวัน
ไม่ได้นอนเดี๋ยว
ยังไม่ได้นอนเดี๋ยวเที่ยงคืน
สวัสดีจ้าหลามาต่อย Channel นะคะสวัสดีจ้า
นะ
ไหน
โน้ตไงต้องเล่นโน้ตลุงก็ใช้ซัมซุง
ชัดบอก โลกโอ้ทำไมชัด
ไม่ไม่ไม่โน้ตแค่เอสอะ
อุ้ยแต่ของแอนก็ชัดน่ะของแอนรุ่นใหม่
มันเอียงเลยองศาแล้ว แบบไหนก็ได้ใช้ซัมซุงโน้ต
ตรง
ตรง
ที่จะปรับแต่มันไม่ตรงตรงได้แล้ว
อืมคนดูพันพันห้านะครับ คนดูพันห้าตอนนี้
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ คนดูหนึ่งพันห้าร้อย
อันนี้ลุงนั่งอ่านคอมเมนต์นะคะ
สักหน่อยสองพันนะครับ ลุงขึ้นนี่สองพันแน่นอน
โอ้โหลายยาวเลย ตามติดข่าวดัง สวัสดีครับ คุณบาย คุณ L N W คุณเทพ คุณเกศสุดา คุณหนึ่งเดียว ไม่เดียวดาย คุณเจมส์คุณออปโป
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดครับ ย่าสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ฮัลโหล
มันคือจะล้มเทศนา
อยากตีลังกาเลยตีลังกา
มันคือจะ มันคือจะล้มแท้
หัวใจมาด้วย
อาบน้ำยังลุงยังครับ
บรรยากาศ บรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่บ้านลุงพลนะครับ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตคืบหน้านะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้พี่ๆ FC ได้รับชมรับฟังนะครับ
เออแล้วลุงอาบน้ำหรือยัง
ลุงทำอะไรครับ
ยัง
ขอให้มีความสุขมาก ๆ นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
เฟื่องบุญชู